เร็วเอาอีกย่าไม่หวงหรอก ย่าขอถ่ายคลิปเฉยๆเอาอีกเลยลูก อืมนี่แหละ เอากินเลยอิ่มยัง สามชิ้นแล้ว โอ้โหมันอิ่มแล้วย่า มันสามชิ้นแล้ว ตะกี้เป็นยังไงไปเสียไข่ทุกชิ้น จะได้จับเองเลยแม่อ้อมครับย่าไม่ทำให้หนิมเลยครับแม่อ้อม โอ้เก่งมากเลยอ่ะจะหมดแล้ว โอ้ หนิมหิวข้าวครับแม่อ้อมย่าไม่ทำให้เลย ย่าไม่มีเวลาว่าหมดแล้วหนึ่งชิ้นแล้ว อืม สองชิ้นเลย เป็นได เป็นได อร่อยไหมลูก มันเศร้าไข่เพิ่นกำลังกินข้าวแซ่บ สนิมสนิม สนิมเงยหน้าขึ้นดูย่าหน่อยสนิมครับ อร่อยมากเลยครับย่า สนิม เอาอีกเอาอีก เอาไปเก็บไว้เลยลูก เอาไปเก็บไว้เฉยๆ
ไปนะ อุ้ย แย่งนิ้ม
เอาข้าไปเก็บ เอาข้าไปโอ้โห ข้าไปเก็บ ไว้กิน เดี๋ยวค่อยหิวไปไปพุ่นแล้วใหญ่ไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว <laughs> ไปรี ไปรีแล้วลูกไส้ข่อยกินสามอันแล้วนี่ ปวดไปพุ่นแล้วเอาไปไว้ใส่นอกบ้าน